สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่1นะครับ กระดานที่1วันนี้ผมว่าจะเดิน ก่อนด้วยกองโจร <laughs> น่าจะไม่ได้เดินเพราะว่า เขาขึ้นมาทรงนี้เราจะเดินกองโจรไม่ได้ <coughs> แต่ว่าเดินหลังผมจะใช้ ค้างคาวนะครับวันนี้ยังใช้ค้างคาวเดินหลัง เดินก่อนว่าจะกองโจร ก็ไม่ได้แล้วงั้นเป็นอีปุ้มไปเลยกันเนาะโอเคพอดีแหละพอดีมีคนอยากฝึกอีปุ้มอยู่ วันนี้เป็นเดินก่อนอีปุ้มไปแล้วกันนะครับ อีปุ้มพบกับย่อสั้นหรือเปล่านะครับ เข้าทางพอดีเลยเนาะ <coughs> ฝั่งนู้นแพ้แล้วนะครับเนี่ยแพ้แล้วนะครับเรียบร้อย3 1 27นี่ครบเลย เรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็รู้แล้วว่าแพ้ <laughs> โอเคนะครับฝั่งนู้นแพ้นะครับดูว่าเราจะ ชนะได้ยังไงนะครับโอเค <coughs> ชนะไหมเนาะ ไปอย่างนี้ดีกว่าเนาะจะได้เข้าสู่ไปอย่างนี้ดีกว่า ให้เขาต่อขึ้นมา ให้เขาต่อขึ้นมา อ้าวเขาไม่ต่อ9มา14เขาเหวี่ยงนะครับ งั้นเราก็ ไปทรงนี้32 27นะครับ เอาละคู่แข่งขึ้นมา งั้นเรา30 25เตรียมไปทางนี้ดีกว่า เขาขึ้นมา17ไม่ได้นะเดี๋ยวโดนดักกินฟรีนะครับ งั้นเราก็18 15ต่อไปเขาจะกินทางไหนก็โดน2นะครับ กินมาทางไหนก็ช่างโดน2หมด เป็นเหตุมาจากที่เขาเดิน14มา17ไม่ได้ก็ทำให้เขาต้องเดินสนับสนุนขึ้นมานะครับทีนี้เข้ามาได้แล้ว เราก็6ไป1ก่อน6ไป1เขาเข้ากินปุ๊บเราก็ พูดถึงถ้าเราไม่หลบล่ะสมมติว่าเราไม่หลบเนาะ เราเดิน1ไป28เขากิน แล้วเรา26 22แล้วก็ให้เขากินแล้วก็เราก็กินค่าฮอตเนาะ ถ้าจะดีกว่านะครับ อย่างนี้นะครับเราจะได้ชนะเนาะ เขาขึ้นมาเขาเหลือตัวเดียวที่เดินได้ เราก็ถอยหลังไปกินเฉยๆเลยนะครับ อันนี้คืออีปุ้มนะครับอีปุ้มพบกับ ย่อสั้นย่อสั้นนะครับ ตามมากินเฉยๆนะครับไม่มีอะไรมาก เดินหลังผมจะเดินค้างคาวนะครับ วิดีโอชุดนี้ก็นำเสนอว่าเป็นอีปุ้ม เดินก่อนอีปุ้มเดินหลังค้างคาวแล้วกัน โอเคจะได้เป็นแนวทางนะครับ คนนี้ชอบเดินมาทรงนี้เนาะ <laughs> คนนี้ชอบเดินมาทรงนี้นะครับ ผมก็เป็นค้างคาวไปแล้วกัน เป็นค้างคาวไป ไม่รู้แหละว่าเขาจะเดินอะไรขอเดิน ค้างคาวก่อน <laughs> ไม่รู้ว่าเขาจะเดินอะไรนะ แต่เราขอเดินค้างคาวไป แบบสวยงามซะด้วย นี่เอาแบบให้เต็มยศเลยนะครับนี่แหละคือเรียกค้างคาวแบบเต็มยศเลยหรือว่าจานผีนะครับ <laughs> หลายๆท่านเรียกจานผี เอาแบบให้สวยงามไปเลย เอาให้เหมือนค้างคาว แบทแมนนะครับ แบทแมนแบทแมน9มา14หรือ11มา15ดี ตอนนี้กำลังสองใจอยู่ งั้นขึ้นไป11 15นะครับ ไม่รู้ว่าจะแพ้หรือชนะนะครับเราเดินไปเรื่อยๆก่อน เอาตัวที่เราคิดว่ามันดีที่สุดสำหรับเรา9ไป14ถ้าเข้ามา28มา24เขาก็จะโดน2 7ไป11ตั้งเป็นทรงสามเหลี่ยมเตรียมยิง2เขาต่อก่อนเพราะเขารู้ว่าเราจะยิง2นะครับ เขารู้ว่าเราจะยิง2ก็ขึ้นไป8มา11ต่อสมทบไว้นะครับต่อสมทบไว้ก่อน ขึ้นไป อีปุ้มกับค้างคาวนะครับชุดนี้15มา18ไปเลย กินฟรีน่าจะกินคนละตัวหรือเปล่าไม่ ถ้ากินคนละตัวเราได้เปรียบนะครับ ขึ้นไป ไล่ก่อน ขึ้นไป เขามาเข้าฮอตทีนี้เข้ามา11อ้าวไม่มานะครับ งั้นเราเข้ากิน เราเข้ากิน อ้าวเขาให้เรากินฟรีหนึ่งตัวนะครับ เข้ากินไปเลย เขาต้องหนีแหละเนาะ เพราะไม่งั้นจะเสียเยอะ ขึ้นไปอีกเตรียมเข้าฮอต เอาละน่าจะมีแผน กะว่าถ้าเราไป27เนี่ยโดน2งั้นเราไป14 18ก่อนขึ้นไปตรงนี้ก่อน เขามีแผนเขามีแผน ถ้าเราไป27เขาจะเดิน19มา15นะครับเขาจะยิง2เรา ยิง2หรือยิง3นู่นนะยิง3นี่หว่าลืมไปนะครับ ทีนี้เราเดินไปได้แล้วเขาต่อไม่ได้ งั้นเราฆ่าฮอตก่อนเนาะ เราฆ่าฮอตก่อนนะครับเราฆ่าฮอตก่อน มาแล้ว โอเคครับ ขึ้นมาแล้ว จับนี่ก่อนจับนี่ก่อน มานี่ก่อน ชะลอไว้เพราะเขาเข้าฮอตไม่ได้อยู่แล้วครับ ยังไงเขาก็เข้าไม่ได้เราชะลอไว้เฉยๆ เอาละเขาตัดสินใจเข้าตัวนี้นะครับเราก็เดิน10 14ไปเลยหมดทุกอย่างนะครับทีนี้ เปรี้ยงชนะเลย เปรี้ยง โอเคชนะไป2กระดานนะครับ <coughs> สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่3กระดานที่4เดี๋ยว ก่อนอื่นขอ ปรับให้มันเป็นกระดานเดียวกันก่อนเนาะโอเคนะครับ เราจะเดินก่อนด้วยอีปุ้มเนาะ ก็ด้วยอีปุ้ม เดินก่อนด้วยอีปุ้มขึ้นไปนะครับส่วนเดินหลังเราจะเดินค้างคาวนะครับ โอเคเดินค้างคาว เขาเดินทรงนี้มาแล้วเราก็เดินไปทรงนี้นะครับเดินทรงนี้ เราก็เดินสูตร อีปุ้มเรานี่แหละครับไม่มีอะไรมากเราก็ต่อขึ้นไปทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเขาว่าจะเลือกเล่นเกมอะไร เขาเลือกเล่นเกมนี้เราก็ต้อง จำเป็นต้อง19 15นะครับ19 15ตัวนี้มีเราให้เลือกเล่นตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้ แต่ผมจะเดิน30 25นะครับ เลือกเอาตัวที่ยากๆหน่อย เลือกตัวเสี่ยง <laughs> เลือกเอาตัวที่เสี่ยงนะครับ เป็นตัวที่ฝั่งสามเหลี่ยมไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับ ถ้าเดินตัวนี้นะครับถ้าเดินตัวนี้เขาจะไม่ค่อยคุ้น เห็นไหมพอไม่คุ้นมันก็ ทำให้เขวได้นะครับ18 14งั้นเราก็มีลูกเล่นแปลกๆไปนะครับ แช่ไว้ก่อน บ่มไว้ก่อน เขาน่าจะมาเข้าฮอตที่นี่ เขาหนีมาทางนี้ เราก็ดักไว้26 23 เอาแล้ว เราก็ดักไว้นะครับ เขาแทรกกินเรา ปิดสนิทเลยดีกว่า ทำให้เขาหมด เขามีตัวเดินเขาไม่มีตัวเดิน <laughs> เขาส่งสติกเกอร์บอกว่าสุดยอดเหมือนกันครับ สติกเกอร์ว่าสุดยอด ครับโอเค <coughs> เพราะเขาไม่มีตัวเดินนะก็ต้องจำเป็นต้องทำอย่างนั้น นะครับต่อไปเป็นค้างคาวครับ ค้างคาวกินกล้วย <laughs> ผมยังหลงเสน่ห์ค้างคาวอยู่ช่วงนี้ขอเดินค้างคาวบ่อยๆเนาะนะครับ อย่าว่ากันนะครับอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งเบื่อค้างคาว ก็เป็นมาตรฐานนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อค้างคาวกัน28 24ต้องตามสูตรผมจะเป็นค้างคาวเต็มรูปนี่สวยงามครับชอบจังเลยชอบรูปมันสวยดี <laughs> ชอบรูปมันสวยดีเนาะ <coughs> จะ94หรือจะ8มา12เนาะ เอา82ดูสิลองเดินตัวนี้ดูสิ จังหวะนี้ยังไงก็ต้องเดิน94เพราะไม่มีตัวไหนดีกว่าตัวนี้แล้วนะครับ ค้างคาวกินกล้วยแต่วันนี้ยังไม่ได้กินกล้วยเลย เจอแต่หินหินนะครับ งั้นเราก็ แทรกขึ้นไปแทรกขึ้นไปก่อน เขาต่อขึ้นมา ตัวนี้มาแล้ว71นะครับเมื่อกี้ผมน่าจะได้เลือกเดินผิดเนาะ จังหวะที่เดิน8ไป12ผมน่าจะเลือกเดิน9มา14น่าจะทำให้ตัวเอง เล่นง่ายกว่านี้นะครับ ตอนนี้เริ่มเล่นยากแล้ว โดนเขาแทรกทะลุทะลวงแล้วทีนี้ ให้ตัวเองเล่นยากนะครับ <coughs> เดินผิดนะครับทำให้แพ้ได้เลยจังหวะนี้ คู่แข่งกำลังคำนวณอยู่ว่าจะแทรกหรือไม่แทรกดี <laughs> คู่แข่งเลือกแทรกนะครับ พอแทรกปุ๊บเราก็ไปอย่างนี้เลย 11 15 นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะแทรกนะครับ ส่วนใหญ่จะแทรกนะครับ แต้มนี้ ทีนี้คู่แข่งก็เข้ากินเนาะ พอเขาเข้ากินปุ๊บเราก็เดิน24ไป28คู่แข่งกินมาแล้วก็ฆ่าฮอตกลับ6ไป10นะครับ ตัวนี้เรายังไม่ชนะนะครับ เรายังไม่ชนะหรอก อย่างคู่ขี้สูสีเขาจะเดิน31 26ส่วนใหญ่ แต้มนี้ เพื่อรอไปฆ่านั่นแหละครับ เดิน31 26เราก็จำเป็นจะต้อง เข้านะครับ เราเอาเสมอได้นะครับ เขาก็ต่อ2นั่นแหละครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เสมอนะครับ สุดยอดเหมือนกัน <laughs> 11 15นะผมขอเสมอไปเลยดีกว่าเนาะ ขอเสมอเข้าไปเลยดีกว่า โอเค คู่แข่งยอมเสมอให้นะครับ เพราะว่ามันรู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ มาพบกับกระดานที่5ที่6ครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ กระดานที่5ที่6นะครับ ก็จะเป็นอีปุ้มนะครับ เป็นอีปุ้มเนาะ <coughs> เป็นอีปุ้มอีปุ้มอีปุ้มนะครับ อีปุ้ม แม่พบตัดข้างซะนี่ <laughs> เรายังไม่ได้ก่อร่างสร้างตัวเลย รีบมาตัดเราจังเลยนะครับ แล้วขึ้นมาทรงนี้ด้วย ขึ้นไปนะครับ <coughs> น่าโดนร่มนะเนี่ย <laughs> พูดถึงนี่มันน่าโดนร่มนะเนี่ย28 24เนาะ อย่าเผลอนะ3ได้ง่ายๆนะครับ หมากของเขามีสิทธิ์โดน3เยอะมากๆนะครับตำแหน่งนี้ ตามที่สังเกตดู หมากมันลอยฐานมันลอยมาเลยครับไม่มีฐานเลย มีฐานอยู่ตัวเดียวคือหมายเลข4ซึ่งไม่เหมาะ อย่างยิ่งที่จะเป็นฐานตรงนั้นนะครับ ฐานจะต้องอยู่ลักษณะการยืนเหมือนหมากของผมนะครับก็เรียกฐานของตัวรองรับเนาะ มันจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับถึงจะมั่นคง ถึงจะเตรียมยิงเขาได้ <laughs> กินไปทางนี้ก่อน กินไปกินมากินไปกินมาจนงงนะครับทีนี้ แทรกขึ้นไปกินฟรีหนี เขาต้องหนีแล้วแหละหนี23 18คอยดูคนจะโดนร่มเด้อนะเห็นไหม30 25แล้วก็27 24เห็นไหมคนจะโดนร่มจะเป็นอย่างนี้แหละ มันจะมีแวว <laughs> มันจะมีแววว่าจะโดนร่ม นั่นนะครับ กระดานที่5สวยงาม คู่แข่งยอมไปนะครับ ทีนี้มาดูค้างคาวครับผมจะเดินค้างคาวเหมือนเดิม ค้างคาวอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับอย่าเพิ่งเบื่อค้างคาว อย่าเพิ่งเบื่อค้างคาวกัน เอาละค้างคาวเจออะไรเนาะเราที่นี่ เอาค้างคาวเจอค้างคาวครับงานเข้าแล้วทีนี้ <laughs> ตลกมากเลยค้างคาวเจอค้างคาว <laughs> เม อีเกียชนกันนะครับ <laughs> อีเกียชนกัน เราเดินไหนเนาะทีนี้ <laughs> ค้างคาวเจอค้างคาวผมก็ว่าอยู่ทำไมเขาเดินแบบนี้วะ มันเหมือนจะเป็นค้างคาวซะจริง <laughs> ขึ้นไปนะครับเป็นทรงกระบอกก่อน27 24ให้หน่อยใจดีๆให้หน่อย <laughs> เขาไม่ใจดี ดูเหมือนว่าเขาจะ เล่นดีขึ้นจริงๆนะเกมนี้ ค้างคาวเราค้างคาวเจอค้างคาวไว้ค้างคาวก่อนเจอค้างคาวหลัง เอากินฟรีสิครับนายกินฟรีเลยนายเอ้ยทีนี้โอ้ให้กิน2เลยครับ กินไหนดี กิน2นี่สิเนาะ เรียบร้อยนะครับ เขาจะได้มีจังหวะเดินให้หมดโอเคครับ6กระดานครับผมขอบคุณครับค้างคาวกับอีปุ้ม